อันนี้ได้จากไหน
ได้จากนักบินเขาแจก
บินแจกเลยเหรอ บินแจก
มันจะมีทีมเขาเสื้อดำๆเขาเดินแจก
อ๋อคือเขากำลังเดินยืนแจกใช่ไหมคะ จะเดินมาที่เราไหม
ถึงบอกว่าคนเยอะ
มาทางนี้
ทีมของเขาครับมันจะมีสติ๊กเกอร์เขาจะแจก
เป็นลายเซ็นเขาให้เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ โชคดีจัง
เฮ้ยอันนั้นน่าจะคนไทย
เฮ้ยกูว่า